อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของในตัวแพลตฟอร์ม Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย อ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hmmdollar.com กันนะแต่ว่าที่ลิงก์ตัวเว็บไซต์มาให้ท่านผู้ชมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำตามกันได้เลย และได้เข้ามากันได้แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกที่ในตัวเว็บไซต์ ก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะและได้ทำการกดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างตรงนั้นนี้เขาจะมีหน้าต่างแบบนี้ให้กับเรา ได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกกันไปได้ ให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลกันเอาไว้แบบนี้ให้เราก็ทำการสมัครกันไป หรือว่าอยากจะสมัครผ่านชื่อ Gmail ก็สามารถที่จะกดที่ตรงช่องนี้แล้วก็ทำการสมัครกันไปได้เลย หรือหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วและมีบัญชีกันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์ ก็ให้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็มาลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยสมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hmmdollar.com กันนะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการ ให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ในส่วนโปรไฟล์ให้กับเราได้สามารถที่จะดูหรือเช็คกันเอาไว้ เพื่อได้เป็นยอดเงินที่จะมาใช้งานหรือทำการเดินสื่อต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะหรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะไม่มียอดเงินที่ตรงด้านนี้แต่ว่ายอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไปหรือว่าเข้ามาใช้งานไปครั้งแรกก็ไม่ได้เติมเงินกันเอาไว้อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะกดเข้ามา ที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เนาะที่หน้าต่างการเติมเงินก่อนจะมาใช้งานหรือทำการในส่วนตรงด้านหน้าแรกเนาะอ่ะหากเราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินที่หน้าต่างตรงนั้นที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราและสามารถที่จะเข้ามาและเติมเงินกันได้ และยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้ในการเติมเงินกันได้ด้วยเขาได้มีช่องทางให้เราได้เติมเงินกันอยู่3ช่องทางหากกดชี้เข้าไปที่คำว่าช่องทางพอที่ขึ้นช่องทางจะมาเป็นแบบนี้3ช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกกันไปเพื่อทำการเติมเงิน หากเราสะดวกและรู้จักช่องทางไหนในการเติมเงินใน3ช่องทางนี้ เราก็สามารถที่จะเลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้ไปง่ายกันได้เลย หรือว่าจะมีใครได้เข้ามาเติมเงินกันไปแล้วหรือว่าได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะเติมกันไปเสร็จแล้วหรือว่ามียอดเงินกันแล้วที่จะตกไปไซเนาะก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ที่หน้าต่างเติมเว็บไซต์ อ่ะแล้วเราก็ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่หน้าต่างของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกที่หมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดไปที่ส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการจะทำการกันก็คือ การเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของใน Facebook ของคนในปี3อันแบบนี้เลยเราจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะพอเราจะได้แล้วที่หมวดหมู่ที่ต้องการกันแบบนี้ทีนี้ก็ให้มากดที่ในส่วนบริการที่เราต้องการจะทำการ บริการเขาจะมีให้เลือกแบบนี้เราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกกันนี้กันเลยก็แล้วกันอ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่แล้วก็บริการกันแบบนี้ทีนี้ให้กดย้อนกลับมา ที่ตัวของไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวเพื่อมาทำการของลิงก์ อ่ะพอได้ลิงก์ของไลฟ์สดเรากันมาแล้วทีนี้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปและพอได้แต่จำนวนนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนเอ้ยก็ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะเราได้สั่งซื้อกันได้แล้วในคำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้มาดูกันได้แบบนี้ และแถมในคำสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้ยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์สถานะของที่เราได้สั่งซื้อกันได้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมคนไหนที่สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คดูยอดออเดอร์นะว่าเป็นยังไงหรือว่าอยากจะเช็คดูว่าสถานะเป็นยังไงสามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างประวัติการสั่งซื้อกันได้ แล้วเขาจะมีหน้าต่างเป็นการรวมยอดออเดอร์ที่เราได้สั่งซื้อกันได้เป็นแบบนี้เลย อย่างออเดอร์ที่ได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เขาแจ้งบอกสถานะกันมาว่าเราดำเนินการแล้วก็จำนวนที่สั่งซื้ออะไรกันไปเป็นแบบนี้เลยหรือหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการกันไปอยู่แล้วในตัวเว็บไซต์ยอดออเดอร์ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้ หรือว่าอาจจะเกิดมีปัญหาและเกิดขัดข้องกันสักก่อนในด้านการใช้งาน ก็ให้ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ที่ในส่วนตรงหน้านี้ที่จะคำว่าตัวของตัวเว็บไซต์หากว่าได้เข้ามาใช้งานกันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์เนาะหากว่าเกิดมีปัญหาและเกิดขัดข้องอะไรยังไงเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามากันแล้วที่ในตัวของตั๋วแล้วก็มาพิมพ์หัวข้อที่เกิดมีปัญหาและเกิดขัดข้องแล้วก็มาพิมพ์ข้อความที่อยากจะแจ้งหรืออยากจะติดต่อสอบถามพอได้พิมพ์ไปเสร็จแล้วก็กดส่งตั๋วกันไปทันทีง่ายๆก็จะเป็นการให้ได้แจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหากันได้แล้ว หรือว่าถ้าหากมีท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไป อาจจะไม่ได้มียอดขัดข้องหรือมีปัญหาอะไรยังไงในด้านการใช้งาน แต่ก็ได้สั่งซื้อกันไปตามปกติ แล้วก็อยากจะดูยอดกันแล้วมากกว่าอยากจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชมก็ได้สามารถที่จะกดลองย้อนกลับมาดูกันได้ที่ในตัวของไลฟ์สดนะว่า คนดูเราดำเนินการเพิ่มขึ้นมาอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไง อ่ะอย่างไลฟ์สดของเราตอนนี้ก็น่าจะดำเนินการเพิ่มขึ้นมาอยู่เนาะเพราะจากของเดิมมีคนดูอยู่ที่หนึ่งแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น13แล้วแต่ก็ยังเพิ่มขึ้นมาไม่เยอะเนาะเราก็ต้องคอยรอหรือดูเช็คกันไปก่อนได้เลยนะสักครู่นั่นไปใจร้อนเพราะในการส่งไปบางทีเขาอาจจะขึ้นมาทีละหนึ่งทีละสองแล้วขึ้นไปเรื่อยๆจนครบหรือบางทีอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนของที่เราได้สั่งซื้อหรืออาจจะขึ้นมาเป็นจำนวนสักครึ่งหนึ่งของที่ได้สั่งซื้อกันไปมันจะขึ้นแบบไหนก็คอยดูเดี๋ยวคอยรอเช็คกันไปก่อนได้เลยเนาะอ่ะอย่างเราก็จะรอเหมือนกันแต่หากว่าไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปหรือไม่ให้มันเสียเวลาของท่านผู้ชม ก็อาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วแบบไม่สุดเลยก็แล้วกันเนาะแต่ก่อนที่จะตัดภาพกันไปหรือว่าจะทำอะไรก็ก่อนอื่นเลยไหนๆก็อยู่ในตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะลองแนะนำหัวข้อเพิ่มเติมในตัวเว็บไซต์กันด้วยเนาะว่าเผื่อมีใครได้ใช้งานไปแล้ว อาจจะใช้งานในเว็บไซต์กันไปแล้วรู้สึกสนใจจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเราให้มาใช้งานเว็บไซต์เพิ่มเติมกันอีกเผื่อใช้งานกันไปแล้วรู้สึกติดใจจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักให้เขาได้มาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆหากท่านผู้ชม ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้ที่เขาแนะนำเพื่อนใครอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองอะไรยังไงแค่ได้กดคลิกเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างไปแนะนำเพื่อนที่ตรงด้านนี้แล้วก็ไปนำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนนี้ ไปส่งให้เพื่อนหรือผู้รู้จักแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาได้เข้ามาที่ในตัวเว็บไซต์เป็นที่ง่ายๆเราจะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว หรือว่าถ้าหากมีใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการต่างๆอะไรกันไป อาจจะได้ใช้งานอะไรต่างๆกันไปแล้วอยากที่จะเช็คดูยอดอะไรยังไงก็ตามที่เราได้บอกกันไปเลยนะว่าคอยดูหรือเราเช็คกันไปก่อนได้เลยสักครู่นะไม่ใช่ร้อนอ่ะเดี๋ยวเราจะลองกลับไปเช็คดูยอดกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะว่าจะขึ้นมาเยอะหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง อ่ะก็เพิ่มขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะก็เพิ่มขึ้นมาได้เป็น31กันแล้วอ่ะเดี๋ยวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆกันแบบนี้กันเลย อ่ะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยเนาะหลังจากที่เราได้ทำการของซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดคนดู stream ไลฟ์สดของใน Facebook ของเราเขาก็ได้กำลังการเพิ่มขึ้นมาจนขึ้นมาเป็น30กันแบบนี้เนาะก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เลยแต่แถมเป็นขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากอะไรเลยด้วยหากว่าใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วยังไม่ทันได้เข้าไปใช้งาน ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อได้สามารถได้เข้ามาใช้งานหรือทำตามกันได้เลย หรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาทำการตามกันอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะเกิดมีปัญหาได้เกิดข้องก็ตามที่เคยได้บอกกันไปแล้วว่าในเว็บไซต์เขามีให้ได้แก้ปัญหากันได้ในตัวของเว็บไซต์ในตัวของเขาว่าตัว อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปเราในวันนี้หรือว่ายังไงเนาะหากว่าใครได้ดูจนจบถึงตอนนี้กันแล้ว หากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปทำไมป้ากันไปเราขอไปในประชุมกันด้วยแต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันไปแล้วก็เข้าใจและดูคลิปจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ